พี่มด
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับเกม Quest Hunter เหมือนเดิมนะครับช่วง Play the Game นะครับปาปาออฟกับพี่เมิร์กนะครับ จะพาลุยลงดันเหมือนเดิมนะครับแม่ความสนุกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปตะลุยกันที่สุสานนะ ตามหาใคร ตามหา Undertaker นั่นเองนะครับ ตามชื่อ quest เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่ม quest กันเลยอ่ะพี่เมิร์กกด X ครับ เอาเดี๋ยวก่อน เรียบร้อยครับอ่ะไป
กินตอนสามสี่ไปมาแล้ว
ครับมาแล้วครับ
อุ้ยผี
อ่ะเดี๋ยวมาเดินมา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ นี่วันนี้เราจะมาตรงนี้ครับพี่เมิร์ก
ไปไหน
อ่ะ ข้างนอก นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกข้างนอกไปเลย มาพี่เมิร์กตามมา เมิร์กตามมาครับ โอเค
ไปจะไปไหน
ไปสุสาน
อยู่ใต้
นี่ครับเจอแล้วนะครับ
ไง ไป
ไปครับ เอ้า
ฮะ
เจอหีบสมบัติระหว่างทางนะครับ เราก็ต้องเข้าไปสำรวจแล้ว มาครับพี่เมิร์กอุ้ย
มา
พี่เมิร์กครับ <laughs> พี่เมิร์กไปฟันเลยนะลูก อยู่ทางนี้นะครับลูกตัวตลกอย่างเงี้ยนะครับพี่เมิร์กช่วยกันฟันครับ
โอ้โอ้
ฟันครับ อ้าว ป๊าป๊าตายนะครับ ป๊าป๊าก็ลืมนะครับ อ่ะพี่เมิร์กกดที่ทอสก่อนลูก พี่เมิร์กที่ทอสก่อน กดทอสก่อน โอเคป๊าป๊ากลับมาแล้วอ่ะแป๊บนึงนะลูกนะ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
ผมตาย
<laughs> ผมตายครับเอาพี่เมิร์กจัดการ มีดาวขึ้นที่ป๊าป๊าด้วยพี่เมิร์ก พี่เมิร์กฟันก่อนลูกเดี๋ยวเราไปวัดกัน
ว่าจะทำไม
ดาวอะไรเนาะ
อ่ะ
อ๋อไออัพ status ลง30มา ฟันเลยพี่เมิร์กฟันให้หมดพี่เมิร์ก
มา
ฟันให้หมดลูกฟันให้หมด
เดี๋ยวมา
มาเลยมาเลย
ที่ตอนนั้นอ่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
มาตาพี่นอน
มาเลยครับพี่น้อง
พี่เบสไม่ชอบหรอก เอ้ย
นักเลงเก่าอ่ะนักเลงเก่าอ่ะ
มีต้นหิน แล้วเจนเต่าอะไรลุง
พ่อหนุ่ม อ่ะพี่เมิร์กเก็บของด้วยลูก
เดี๋ยวตอนจะดูดไปด้วยไปตายเดี๋ยวจนจะดูดแล้วจริงพี่แม่ตายเหมือนป๊าป๊า
โอ้หนุ่มคนนี้ มาเลยพ่อหนุ่ม
พาเราเป็นหนุ่มพี่แม่ไปจอดอด
มาเลย
มีจัน เฮ้ย
เดี๋ยวเดินหานี่นะอ่ะพี่เมิร์
เดี๋ยว
กจัดการเลยนะลูกนะ
นี่
ป๊าป๊าขออนุญาต หาสมบัติก่อน
เดี๋ยว
นี้ อ่ะพี่เมิร์กเดินหากล่องลูกหาหีบสมบัติกัน
เราต้องสวนใช่ไหม
ต้องลูกเดิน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 อย่างเดียว เดินเดี๋ยวเดินดูว่าใครมีแวบๆบ้าง
พี่เมย์จะจัดการ
จัดการเลยเหรอ เฮ้ยนี่ป๊าป๊าเจอแล้วมาพี่เมิร์กขุดไหม
นะ
อ่ะขุดพี่เมิร์กมายืนตรงป๊าป๊าแล้วกดขุด เฮ้ยมายืนตรงนี้ดิได้แล้วอ่ะพี่เมิร์กกดขุด กดนี่ นี่ มาแล้วครับอ่ะพี่เมิร์กเปิดด้วยลูก ก็กดเปิดหีบเลยจะเป็นหน้าที่พี่เมิร์กไปเลย ป๊าป๊าจะคอยป้องกันไม่ให้ใครมาทำร้ายพี่เมิร์ก
พี่เมย์บีโด
พี่เมิร์ก พี่เมิร์กมีโล่เฮ้ยเจอแล้วนี่อ่ะพี่เมิร์กขุดไหม
พี่เมย์
อ่ะขุด
นี่เหรอ
ตรงนี้อ่ะกดตัวนี้ลูกตัวนี้ นั่นละกด นี่ตัวนี้นี่ตัวบนนี้จะมีอะไรเนาะ โอ้ได้ทอสอ่ะเก็บเลยเอ้ยเดี๋ยวอ่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพี่เมิร์กเก็บไปเพราะว่าจะเอาติดเกมมาหน่อย
ไม่นานทั้งหมดต่อ
โอเค
ว่าถ้าพี่เมย์ไม่เห็นไม่ได้ มีจะบอลวิ่งแกด
งั้นเดี๋ยวเราไว้ก่อนเนอะงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าเดินออกแล้วนะลูก
พี่เมย์นั่นน่ะต้องจะบอลเป็ด
นี่คือ quest หลักของเรานะครับวันนี้ สุสานนั่นเองนะครับ
สุสาน
ตามหา Undertaker นะครับ
น่าจะเจ็บท่อเหรอ
Undertaker
มันต้องเจ็บท่อ
นี่ครับ quest ขึ้นมาแล้วนะครับ
มาพี่น้องพี่เมย์ไปจอดดไปหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่มดตอนจะดูด
ฟันหรอกไม่ฟัน
พี่เมย์ไปจอดดต่อเลย
โอ้
เอา ไปจะนู้ดี
พี่เมิร์กมานี่พี่เมิร์กมานี่ก่อนพี่เมิร์กมาก่อน
พี่เมย์ไปชี้นอน
เดี๋ยวมาหาป๊าป๊าก่อน พี่เมิร์กอย่าพึ่งเดี๋ยวป๊าป๊าไปคุย quest ก่อนออกมาพี่เมิร์กออกมาเร็วๆ เอางานเข้าแล้วครับโอ้โหพี่เมิร์กโดนลุมแล้ว
พี่เมย์ พี่เมย์ไปดูหมดก็ได้พี่เมย์เขียนมาก
พี่เมิร์กมาหาป๊าป๊าก่อนพี่เมิร์กอย่าพึ่งถลำลึกเข้าไปลูก เดี๋ยวป๊าป๊าขอรับ quest ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนออกก่อนออกก่อน ออกนอกก่อนออกนอกก่อน น้องเมกอยากเล่นนะครับ
เฮ้
มา พี่เมิร์กมาหาป๊าป๊าก่อน เดี๋ยว
โอ้ยจะโดด มาไหม
โอเค มานี่เดี๋ยวป๊าป๊าขอรับ quest กันนะลูกนะแป๊บนึง
ว่าตุยตักไก่อ่ะ เฮ้อป๊าพานอนเลยอ่ะ ดูตาป๊าป๊าสิ ตาป๊าป๊านอนไปเลย
เอ้า
อะไรอะ อะไรโดนบอก โอ้ยโดนบอกเนี่ย คือจับไปอ่ะ แม่มด
โอเคครับอะไรคืออันนี้เนี่ย เขาให้เราหาของเดี๋ยวก่อนนะ โอเคอ่ะมาพี่เมิร์กมาหาของกัน โอเคบูได้เลยลูกไปบูเลยเข้า สุสานได้เลยลูก
เฮ้ยผี
ผี น่ากลัว
เจ็บใจ
มาพี่เมิร์กมานี่ลูกมาพี่เมิร์กมาเปิดคบเพลิงให้ป๊าป๊าหน่อย
เว้ ย เว้ ย เดี๋ยวตะกอน
เยี่ยม เยี่ยมมาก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  เดี๋ยวป๊าป๊าเฮ้ยมีหีบมีหีบ มีหีบมีหีบพี่เมิร์กเปิดคบเพลิงลูก
ตะกอน
โอ้
เฮ้ย
ยเดี๋ยวช่วยป๊าก่อน
พี่ไม่ต้องดุมพี่ไม่ต้องดุมพี่ไม่ไปดุมบอกพี่ไม่จริงสอนจะสูง
ช่วยพี่ โอ้ยช่วยป๊าก่อนช่วยกัน
พี่ไม่ต้องดุมสูงแล้วไปเจอเราเถอะ
พี่เมิร์กโดนลุมแต่ว่าพี่เมิร์กไม่เปิดคบเพลิงนะครับ เอามาช่วย
รถ
ไปพี่เมิร์กพี่เมิร์ก
อุ้ยพี่ไม่มีเจ้าป่าจะไม่เจ็บคน
พี่เมิร์ก
อุ้ย
พี่เมิร์กไปไหนลูก
พี่ไม่ไปตัดตาตอนดูด
พี่เมิร์ก
วันนั้นพี่ไม่ตัด
พี่เมิร์กไปเปิดคบเพลิงก่อนลูก
ไม่พี่ไม่ไปเสียตังค์
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนักเลงจริงๆครับ
ตอนดูดรถ ดูนี่ลง
นักเลงสุดๆ
รถ พี่เมย์อยู่นี่พี่เมย์สู้ได้เลย มาแล้ว
พี่เมิร์กไปเปิดคบเพลิงตรงนู้นก่อนไป
ตะพน เราไม่เห็น
เอาดูไม่เห็นไม่เห็น
อุ้ย
คบเพลิงไปคบเพลิงเร็วๆ คบเพลิงเพื่อน แล้วเปิดหีบไหม
ไม่
เอางั้นมาเปิดหีบไปนะ
ครับ
โอ้พี่เมิร์กนี่สนุกกับการ
เฮ้ย
สู้กับโครงกระดูกนะครับ
ตาไปที่ป๊าป๊า พี่เมย์สู้ได้
ตีป๊าป๊าได้ไงเนาะ
แต่พี่เมย์สู้ได้
โอเค
พี่เมย์ไปดูจนเจอ เอ้า ที่เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เมิร์กประตูเปิดแล้วนี่นี่นี่เร็ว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 เดี๋ยวรอมาพี่เมิร์กจัดการนะครับลุมครับลุมต้องลุมครับเลือดเยอะ
มา รอ พี่เมย์ต้องรอ
เลือดเยอะครับ เลือดเยอะครับ
แต่พี่เมย์ตัดตาม
เรียบร้อยครับ
ไปหาสมบัติ
เรียบร้อยอ่ะพี่เมิร์กเปิดกล่องไหมเนี่ยเปิดหีบไหมเนี่ยโอ้ยพี่เมิร์กมือเมิร์กข้างใน
มาพี่ป๊าป๊าจ่อย
มาสิมาสิพี่เมิร์กพี่เมิร์กเดินติดอยู่นะพี่เมิร์กดูตัวด้วยสิ
พี่เมย์ตัด
พี่เมิร์กพี่เมิร์กพี่เมิร์กมาตีอะไรพี่เมิร์กเปลี่ยนตัวไหมน่ะ มาเอาพี่เมิร์กอยู่นี่นี่
อ๋อ
พี่เมิร์กจะไปไหน
เก็บป้า
มาขึ้นมานี่
ต่อไปชีนั้นหน่อยมา หนูตอบอ่ะ ไม่มีอะไร ไปใหม่ แย่
โอ้ดาบเก็บดาบครับ อ้าวบอกว่าเก็บดาบนะเดี๋ยวแป๊บนึงลูก อ้าว
อยู่ไหน
ป๊าเก็บโล่ไม่ได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ จัดการเรียบร้อยแล้วอ่ะป๊าขอเปลี่ยนดาบ
รอ
โอ้บวก3เลย
กดถาม
อ้าวป๊าใส่ดาบใหม่
พี่เมย์ไปจับบอมเปียกอยู่พี่เมย์ไปจับเปลี่ยนดาบ
จริงนะครับ พี่มดใส่กับบอลดีแล้วลูก โอเคไม่มีอะไรเนาะ
จะบอมเปียก
มาพี่เมิร์กตามป๊ามานี่ เอ้ยพี่เมิร์กตัวไหนพี่เมิร์กดูตัวด้วยจิ
พี่เมย์จอสีดำป๊าป๊าสีแดง
พี่เมิร์กตัวใส่หัวอะไร
ใจหัวจะใจ
หัวหม้อ
หมอเมื่อป๊าป๊าใจหมด
บอกว่าใช่หมวก
พี่เมย์เป็นสีจบ
มาเดี๋ยวเพิ่งตีหลบพี่เมิร์ก ให้ป๊าทำความเข้าใจ เราผ่านแล้วนะครับ
ป๊าป๊าไปดูจับใจอ่ะ ฮะ ป๊าป๊าไปดูจับใจอ่ะ
ภาวนา โอ้โหพี่เมิร์กครับ
แย่พี่เมย์ไปต่อแล้ว
โอ้พี่เมิร์กดิ
เฮ้ย
เรียบร้อยนะครับแม่
แม่
โอเค
กินเย็บป้อนแล้วไปต่อ
โอเคครับโอ้ตัวนู้น
มีสมบัติ
เดี๋ยว โอเคนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรา ตามหาเดเกอร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่หมู่บ้านดูก่อนพี่เมิร์กกลับไปที่หมู่บ้านดิ
ไปเลย ไปแล้ว
กลับไปที่หมู่บ้านดิจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยมีด่านใหม่ด้วยอ่ะ
น้ำไหม
ถ้ำกระดูกนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอกลับกันที่มาที่แคมป์ก่อน
ดู มา
เจออะไรไหมไม่เจอนะครับ
ไปที่ตอนจะหยุดไหม
แล้วก็ลุกมัน
กลับไปเดี๋ยวท้องมี
เขาบอกให้ค้นหาด้วยอันเดอร์เกอร์เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยผู้หญิง
โอเคครับหลังจากกลับมาแคมป์นี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ quest ก็งงๆอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปต่อลุยต่อที่ถ้ำกระดูกไปพี่เมิร์กไปถ้ำกระดูกกันลูกไป
ฟ้าโดน
ครับไปถ้ำกระดูกกัน
นี่ไงก็รับดู
เอ้าเจอศัตรูครับขวางหน้า
จะดู
ไม่กลัวหรอกครับผมเราไม่กลัวหรอกนะเราแข็งแกร่ง
สารมา ป๊าป๊าป๊าเป็นผู้จัดการเป็นตนกีเอาไหม ป๊าป๊าดูตอนนี้
มาพี่เมิร์กดิมาช่วยกันเดี๋ยวลูก
มาพี่เมย์ไปต่อไปชูเอาไหนมากี่เด
นี่ อ๋อ มานี่
พี่เมย์ไปต่อหนุ่ม
มา
ไปจีบอส ไปจีบะ
โอ้โหตีหมาด้วยดูหมาด้วยหมาหอนโอ้
หมา หมา
พี่โอ๊ตจะให้พี่เมิร์กไปจัดการนะครับป๊าป๊าจะไปเปิดหีบ
พี่เมย์ไปเก็บตันป่ะ
เปิดหีบ
พี่เบสไปจำไหนเนี่ยพี่เบสจะกินเย็บป้อนเดียวนะ
อ๋อ เปิดอ๋อเก็บโอเคเดี๋ยวเราเดินหาไอ หีบกันสักนิดหนึ่ง
อืม
นี่แบบพัดเจอแล้วขุดไหม
อุ้ยไง
อุ้ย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 เดี๋ยวต้องช่วยพี่เบิร์ดก่อนครับเจอ golem
ป๊าป๊าไปด้วยหน่อยไหม
golem golem ครับโกเรียบร้อย
ตัวเล็มตัวเล็มตัวเล็ม
golem ก็ เรียบร้อยอ่ะพี่เมิร์กครับกดอันนี้ก่อนลูก ทอสเขาเพิ่งหน่อยเยี่ยมมาก
พี่เมย์ไปต่อดอ
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าขุดนี่ก่อนนะ
อะไรอ่ะ
ได้แล้วครับ หีบมาแล้
พี่เมย์
ว เดี๋ยวป๊าเปิดเอง
ไปนะ ไปต่อ
มีอะไรแล้วมีระเบิด
มีระเบิด
โอเคเราหา
ถ้าแกจะบอด
เดี๋ยวเราเดินหาสมบัติสักกันสักนิดนึงมาพี่เมิร์กมาข้างล่างลูกมา
มีโจด้าไหม
ดึงจอกันนะครับ
ตาตุ้สุดอ่ะ
โอเคไม่มีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปถ้ำกระดูกกันดีกว่านะไป นี่ครับ
ถ้าจะดูเหรอ
เราถ้ำกระดูกนี่ไง
นะ นี่เหรอ
บนเทิร์ฟ ใช่
เป็นลูกบิดเลยอ่ะ นี่ไงต้นตำรวจ อุ้ยสมบัติสมบัติ
เอาเจอหีบสมบัติอีกแล้วนะครับมา ไม่พลาดครับพี่โอ้โห พี่เมิร์ก ขึ้นมาข้างบนลูก สู้สู้สู้พี่เมิร์กสู้เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ป๊าป๊าไปด้วยตัวนี้หน่อยทำไมพี่ไปทำดู เนี่ยไอ้พี่ช้อนอ่ะ
โอ้นี่ไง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 
โอ้ยพี่เบสพี่เบส
นี่ไงมันมาแล้ว สีโอ้โหสีทองเก่งมากเลยอ่ะ ยังอึด ดูว่าฟันดิ โอเค โอเค
นี่ไงตัวเดียว
มาลูกมานี่มานี่มานี่พี่มองข้างนอกมีอีก
พี่เบส มา
โอเค
ป๊าป๊าไป พี่เบสจะไปปลดของหยิบสมบัติ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่มองแป๊บนึง
บอกว่าทำอะไรอ่ะ
อ่ะพี่เมิร์กเปิดเลย ปรากฏถอดนะโอเค เปิดเลยลูก
พี่เบสจะปลดได้มั้ย
ได้แล้วนี่ไง อ๋อมีแต่เพชรกับอัญมณีนะครับ มาเก็บเลย
เมื่อกี้จุ๋มจับเถอะนะ
อ่ะไม่ต้องตีแล้วลูกเดี๋ยวเราจะไปตีที่ถ้ำกระดูกลูกเราเดินหานี่ก่อน หาหีบสมบัติกันลูก จะเจอที่ขุดไหมดูสิ
สม บัติ
พี่เมิร์กไปเดินข้างบนมา
สม ป๊าจ๋าได้กันนะ
แยกกันแยกกัน แยกกันลูกทำงานเป็นทีม จะดึงจอกันไหมเนาะ ไม่มีนะครับมา แต่ว่าใน map เนี่ยแจ้งว่ามี3 กล่องอยู่ตรงไหนเนาะ3กล่องเนี่ย
ไม่มี
ป๊าเจอแล้วกล่องหนึ่ง
นะ
พี่เมิร์กขุดไหมอ่ะขุดเอาพี่เมิร์กเตะป๋าทำไม พี่เมิร์กเตะป๋าทำไม จะขุดก็ขุดดีๆมาขุดตรงนี้ลูกอ่ะ พี่เมิร์กเปิดเลยลูกกล่องแรกครับ เก่งมากมาน้อย มาทีเดียวมันเข้าใจเลยไหม
นุ่ม
เจอเลยนะถ้าไม่เจอก็
พี่เมย์จุด
เดี๋ยวเราจะออกไปถ้ำกระดูกกันแหละ ไปไปไปพี่เมิร์กออกเถอะ
ไม่จะเหลือตรงไหน
ไป ไปเลย
เฮ้ยพี่เบน หาหิมหนีไปต่อ แล้วต้องไปตั้มจะอยู่นี่นะ
มาเอาแล้วครับถ้ำกระดูก
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วครับ
ตัวเดียมหนูหน่อยตัวเดียม
โกเลมนี่โกเลมอยู่นี่ว่ะ
มา เฮ้ยไม่ใช่ตอนบูด
โอ้เจอโครงกระดูกเลยนะ
นะตัวเดียม
โอ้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 
เฮ้ย พ่อป๊าดัดเลย
โอ้โอ้โอ
เธอได้หมด้เลย
อ่ะพี่เมิร์กไม่กดอันนี้ลูก พี่เมิร์กครับพี่เมิร์กกดทอสก่อนลูก ทอสก่อนเร็วเร็วเร็ว save ก่อนลูก save ก่อน เยี่ยมมากพี่เมิร์กไป
ไปจีตัวเดียม
เฮ้ยหีพีพีพี เดินผ่านหีบได้ไง โอ้เจอจิ้งเหลน โอเค
ไป
วัยรุ่นบอกไม่กลัวอยู่แล้วครับจิ้งเหลนนี่
โอ้
ง่ายมาก
เฮ้ยพี่เมย์จีดับพี่ไปกินป่ะ อยู่ตาพี่
มาเร็วเร็ว
เอ้าเจ็บตาพี่
ตอนพลิกอะไรล่ะ เลือดลูก เดี๋ยวจะพลิกมาข้างบนพี่มาข้างบนเลย เข้าห้องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอ๋อห้องนู้นมันทะลุได้ เลย เอามาห้องนี้พี่เมิร์กเอาพี่เมิร์กเปิดเขาเพิงเร็ว กดเขาเพิงก่อน อ๋อตีก่อนพี่เมิร์กกดเขาเพิงหรอกโอ้ห้องนี้ยาวไกลเลยพี่เมิร์ก
มา
งั้นเราไปห้องฝั่งนู้นก่อนพี่เมิร์กนี่ห้องนี้
ไปเลย
มาช่วยกันดิช่วยกัน
ตัวเดียมนะ
ช่วยกันช่วยกัน
ตัวเดียมตัวเดียมตัวเดียมตัดจีพี่แม่ด้วยตัวเดียมตัดจีพี่แม่
ช่วยกัน การมาเร็วๆห้องนี้
ตัวเดียมตัวเดียมตัวเดียม
ไปอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่สนใจครับ
ต้องไปจีตัวเดียมก่อน
เฮ้ยพี่เมิร์กไม่มีโกเลียมอ่ะมานี่มานี่มานี่
อุ้ยนี่ไอ้ไม้มาปัดต้นหนุนต้น
เจอครับ
เม
มาพี่เมิร์กมา พี่เมิร์กก็ save ก่อนลูก save ก่อน save ก่อนเราจะเจอทางยากแล้ว
ปวดตาด้วย
ไปก่อน อ่ะ อันนี้ป๊าป๊าจะปล่อยให้ ทดสอบพี่เมิร์กเดินนะครับป๊าป๊าจะข้ามมาก่อน เดินกระโดดได้ไหมนั่นไง
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
ไม่เจอ
โอเค
ตาย
เรียบร้อยครับโอเคพี่เมิร์กตามป๊าป๊ามานี่ก่อนลูก นี่ก่อนรู้สึกว่าสภามันยังไม่ครบนะ ครับเปิดไฟพี่เมิร์กมานี่
กินอะไรอ่ะ
รอได้หมดทุกห้องเลย
ไปกินหอยกันป่า
มานี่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 พี่เมิร์ก
เอาไปใช้ ตัวเดียมตัวเดียม อะไรนะ ป๊าป๊าจี
อุ้ยอุ้ย โอ้ข้างในครับข้างใน
ไม่จีสมบัติ ไม่จีตัวเดียม
โอ้ นู่นนู่นนู่นข้างบนก่อนพี่เมิร์กค่อยๆเคลียร์ไป
เดี๋ยวพี่แม่ไปตามบู
โอ้ เร็วเร็วตามมาพี่เมิร์กตามมา
เฮ้ยป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าด้วย ป๊าป๊าตัวด้วยจี ป๊าป๊าตัวด้วยป๊าป๊าตัวด้วยเดี๋ยวพี่แม่จะไปด้วยแล้ว
ป๊าป๊าต้องเป็นคน มานี่พี่เมิร์กมานี่พี่เมิร์กไปไหน
ไหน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 
พี่เมิร์กไปไหนลูก
ไหน เบบี้จีตอนจะอยู่แล้ว
อ๋อ ลงกระดูกก่อน
วันนี้พี่แม่จะไปชี้ยินเนี่ยจีตอนยิน ไอ้ตอน ไป จีตัวเดียมตัวเดียม
โอเคป๊าป๊าเปิดแล้วอ่ะพี่เมิร์กเดิน
ใจ
เดิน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 กลับมาก่อนลูกเดินกลับมา เดินกลับมาลูก
ไปไหน
เดินมาหาป๊าป๊านี่ไง
นี่ไงป๊าป๊าอยู่นั่นเลย
มาป๊าป๊ามานี่มานี่ก่อน
อันนี้ประตูเหรอ ดูดิ
ไปขึ้นมาข้างบนลูก ไปพี่เบิร์ก
นายตัวเดียมแล้วตัวเดียมนี่มา
นี่
หมาตัวเดียมพี่เมย์ไปต่อหรอพี่เมย์
ขนมคมแฝกครับ อ๋อ ขนมคมแฝกครับแม่โหดอย่างเดียวเราไปบู๊ข้างล่างกันลูกไปเดี๋ยวเรา
ดูว่าด้าน
ไปบู๊ข้างล่างกันเดี๋ยวเราจะเล่นแค่บางส่วนลูก
ไปกันต่อ
เอาแค่ครึ่งไม่ถึงครึ่งหรอกอ่ะ
เฮ้ยต้นโจรปีกลุ่ม
ไม่ไหวครับ เดี๋ยวป๊าป๊าดูเดี๋ยวป๊าป๊าพูดไม่คิดว่าแมปมันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ยโอ้ตกใจเลยมาพี่มุ้งนี่
โอ้ ตกใจหมดมาก
โอ้โห
โอ้โห
มาลูกมา นี่
หมูไปจอด
อ๋อ
หมูไปจอดด้วยหมูไปจอดหมูไปจอดหมูไปจอดด้วยหมูไปจอดหมูไปจอดหมูไปจอดหมูไม่หมูมันต้องแจกหมูแจก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ รู้จักไหม รู้จักไหมครับพ่อหนุ่มคมแฝก
แจกหมูแจก
โอ้ โหพ่อหนุ่มคมแฝกครับตีอย่างเดียวครับตีมั่วด้วย
มันต้องแจกมันต้องแจก
โอเคมานี่มา ใจมากนะครับแม่
โอ้ย แจกเว้ย มาต่อมา
มาพี่ว่าพี่ตีกำแพงกันสองชั้นมาเร็ว เฮ้ยตรงนู้นมีอะไร เดี๋ยวป๊าเดินเองนะพี่เมิร์กเดี๋ยวพี่เมิร์กตาย อ๋อพี่เมิร์กเดินมาพี่เมิร์กเดินมา มานี่นี่มาหาป๊า ดูดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก มาเดินมา ค่อยเดินนะลูกนะค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินระวังตกนะ มาเดินมาเดินมา เก่งมากเดินมาเดินมาเก่งมาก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 ลูกเก่งมากเก่งมากนั่นแหละ โอเคเก่งมากลูกเก่งมาก
กูจะหนูหรอไปตาตาน
โอ้โห
ไปตัวเดียม ไปตัวเดียมนี่
มันเป็นเหมือน dungeon ให้เรามาฟาร์มเลเวลไหมเนี่ย
ไอ้เนี่ย
โอ้ ไป
ไป
นี่นี่พี่เมิร์ก
นะ
โอเคครับ โอ้ย เป็นเหมือน dungeon ให้เรามาฟาร์มเลเวลเลยนะครับแม่
ไอ้พอดีแล้วหนุ่ม พอดีแล้วพี่เมย์ไปทอรอตัวเย็น
โอเคครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับแม่รู้สึกว่าเพราะว่า map เนี่ยโอ้โหดูจากลักษณะแล้วใหญ่มากนะครับก็คงจะเล่นภายในวันเดียวไม่หมดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะขอกลับแคมป์นะครับไปปิดคลิปกัน โอ้ยของวันเท่าไหร่นะ2468วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจัดสรรเวลาในการเล่นเกมให้พี่เมิร์กเนี่ยอย่างเหมาะสมด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็สนุกนะได้เจอทั้ง golem เนาะ
ตัวเกม
ได้กุญแจโอ้ยวันนี้ไปบุกถ้ำโครงกระดูกมาโอ้ยโครงกระดูกเยอะเลย
ดอกมาพี่เมย์จะจีจะ
โอ้ ย โอ้
ตายอยู่เนี่ย
เออ
พี่เมย์จะเป็นลมแล้วเนี่ย
เอาไม่มันจะเป็นลมแล้วนะครับโอเคครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด
โอเค
Subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กและน้องเมร์กด้วยนะครับ ป๊าป๊าออฟนะครับและพี่เมิร์กขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ